เป็นคนน่ารักครับ
他说是可爱的人。
可爱的人了。
อ่ะ หลายคนคงแบบเห็น ลุคพี่บุญมาจากด้ายแดงอะไรเงี้ยถ้าเป็นรูปนิ่งอ่ะพี่บุญจะดู ขรึมปะจะดูเป็นเฮีย
他说如果
แต่จริงๆตัว
只看图片的话，就是
เป็นคนน่ารัก
他就是
ชอบเขาตรงนี้ครับผมเป็นคนน่ารักง่ายๆง่ายๆแบบไม่อะไรมากอะไรเงี้ยครับคือพี่บุญเขาจะเป็นงุ้งยิง อันนี้อันนู้นเนี่ยทำเสียงสองใส่
อ๋อ
มีเสียงเป็น10มั้งผมว่า
อ๋อเหรอโอ้โห
แต่เขาจะใช้เบอร์สอง
จะเอาอันนี้อะไรเงี้ยใช่แต่ก็น่ารักดีครับผม
คนเดียว
ครับผมโอ้
ใช่คือแฟนคลับส่วนใหญ่เขาจะเห็นแบบพี่บุญจะเป็น bad look bad bad หน่อย
ครับ
เจาะหูเยอะๆอะไรเงี้ยแต่พอพูดออกมาดูน่ารัก
ทำไมรู้สึกว่าเป็นแมวค่ะ
เพราะว่าพี่บุญมีนิสัยแบบ อ่อนๆเหมือนแมวครับบางทีก็เงี้ยว
จริงเหรอ
พี่บุญเป็นแมวในทำท่าแมวพี่ ลองแมวเลย
เอา cap cap ทุกคน cap cap เดี๋ยวนี้ cap
เนี่ยเอาแบบแมวแมวขู่แบบ
แมวขู่ไงอ่ะ
เป็นเสียงว้าว
แฮชแท็ก
แมว เวลาแบบอยู่ด้วยกันชอบแบบไอ้เบมอะไรเงี้ยจะแบบมีเสียงสามกับ
เฮ้ยไหน
ก็จะแบบหยอกหน่อยหยอกหน่อยหน่อยหยอกหน่อยวันนี้ยังไม่ได้กวนเลย
ไม่คือเราเป็นคนชอบงอแงของงอแงหน่อยของแกะ
เราจะมา
แล้วเสียงสามแบบไง
ไม่ได้
เป็นคนชอบงอแงเสียงมันไม่ใช่เสียงนี้หรอ เขาจะไปหาฟังเสียงนี้ได้จาก
ฟังได้แค่คนเดียวฟังได้แค่คนเดียว
แง้วไม่แมวนะแง้ว
คือไง
แง้วไม่คือพี่บุญอะจะมีความแบบเขาเรียกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรแง้วแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบชอบมา
เป็นคนชอบเกาะแก่ชอบเหมือนเป็นคนชอบชอบแบบเกาะแก่คน
แต่ไม่เอาแมวนะเราต้องแบบแง้ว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 
ก็ต้องเป็นพี่บุญอยู่แล้วปะคือไม่คือ แมวเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคือแมวมันยิงแมวจะมีความที่แบบเจ้าท่าต้องเอาข้าวให้ฉันนะอะไรเงี้ย ถ้าเทียบกันจากเท่าที่เห็นนะ เพราะนี่ไม่เคยเลี้ยงแมวก็รู้สึกว่าพี่บุญเป็นคน เป็นอ้อนกว่า อ้อนกว่าแมว